ส่วน CPF นะครับ เมื่อวานก็มีประกาศเงินลงทุน เอ่อ ลงทุนไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญ อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ
อืม
ซื้อตัวของ ซี พี พี เข้ามา ซึ่งเดิมทีจริงๆก็ถือหุ้น เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ
ใช่
ซื้อเข้ามาเนี่ยรวมกันก็คือกลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซื้อมาจาก อิโตชุ ก็เรามีมุมมองเชิงบวกนะครับ กับการเข้าซื้อครั้งนี้ ก็คิดว่าราคาหุ้นวันนี้น่าจะตอบรับเป็นเชิงบวกนะครับ
อืม ประกาศเมื่อวานตอนหลังตลาดปิดไปแล้วเนาะแล้วก็ ซี พี พี ก็คือเป็นคนทำ ธุรกิจในเวียดนามนะครับแล้วหลักๆก็จะเป็นหมูซึ่งช่วงนี้ก็หมูเนี่ยจะค่อนข้างดีอยู่แล้วแล้วก็ ซี พี พี เองก็เป็นเป็นตัวทำกำไรให้กับกลุ่ม CPF เนี่ยค่อนข้างดีโดยปีที่แล้วก็กำไรประมาณสัก เจ็ดพัน กว่าล้านให้กับทาง CPF เลยนะการถือหุ้นเพิ่มก็น่าจะทำให้กำไรของ CPF เพิ่มขึ้นประมาณสัก สี่ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ โดยภาพรวมนะครับแต่ว่าอันนึงที่น่าสนใจเลยก็คือว่าจริงๆได้เคยไปคุยกับผู้บริหารเหมือนกัน เขาจะ list ตัว ซี พี พี ในตลาดเวียดนามนะครับจะทำ ไอ พี โอ การที่ซื้อเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะทำให้เหมือนกับว่าเตรียมพร้อมตรงนี้ด้วยแล้วก็ตัวเองจะได้รับประโยชน์จากการ ไอ พี โอ เต็มๆเพราะว่าถือว่าเป็นบริษัทที่กำไรดีมากนะครับก็น่าจะเข้าไป ไอ พี โอ ก็น่าจะ perform ได้ค่อนข้างดีละอันนี้ก็จะเพิ่ม value ให้กับ CPF ได้ชัดเจนมากนะครับ
อืม
ก็ ไอ พี โอ ถามว่าเมื่อไหร่ก็ตอนนี้ยังไม่มีความแน่นอนนะแต่ว่าเชื่อว่าน่าจะเร็วๆนี้เพราะว่ามีการพูดถึงมาสักพักแล้วเหมือนกันนะครับ
ครับ เวียดนามก็จะมีปัญหาเรื่อง supply อยู่นะ ก็เป็นโรคระบาด
อืม
เอ เอส เอฟ นะครับ อันนี้เป็นที่มาว่าทำไมราคาหมูในเวียดนามอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดี แล้วบริษัทปีแล้วกำไรได้ตั้ง
อืม
เจ็ดพัน กว่าล้าน ซื้อมาเพิ่มเนี่ย หมายความว่าถ้าปีนี้กำไรเท่าเดิมเนี่ย ก็จริงๆก็คือจะได้ เอ่อ contribute เข้ามาในงบรวมของ
ใช่
CPF กำไรเพิ่มเข้ามาอีกนะเพราะฉะนั้นรวมๆแล้วเนี่ยเงิน
อือฮึ
เอ่อ กู้เพื่อซื้อเนี่ย เอ่อ cost of debt ที่เรา assume เนี่ย เทียบกันแล้วเนี่ยกับกำไรที่ได้เพิ่มเข้ามาเนี่ย จริงๆมันชดเชยเป็นบวกด้วยซ้ำนะครับโดยรวมก็
อืม ใช่
เอ่อ อาร์ โอ อี ก็จะดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เรื่องถ้าเกิดที่พี่มนต์เรียนไปเมื่อกี้มีการ
อือฮึ
list เนี่ย มันก็ปลดล็อก value นะครับ อย่างราคาที่ซื้อตัว ซี พี พี คิด valuation เนี่ย ก็จะเป็น forward พี อี สิบสี่ถึงสิบห้า เท่า
อืม
ก็เรามองว่าเป็น valuation ระดับกลางๆ ก็ถือว่า แฟร์ นะครับ
อือฮึ
แต่ถ้าไป list แล้วได้ valuation ที่สูงกว่า สมมติขายได้ เอ่อ ตอน ตอนที่ list ใน เอ่อ เวียดนามนะฮะ ได้ สิบห้า สิบหก เท่าขึ้นไป หรือ ยี่สิบ เท่าเนี่ย อันนี้มันก็จะได้ฟรีกับผู้ถือหุ้นเดิมเลยที่อยู่ในไทยนะครับ
ใช่
เพราะว่าขายได้แพงขึ้นนะครับ ก็ถือ ถือเป็นอันหนึ่งที่ เอ่อ น่าติดตามเหมือนกัน แล้วก็เป็น positive catalyst ที่อาจจะเห็นเข้ามาสำหรับหุ้น CPF นะครับ
อือฮึ
ก็เบื้องต้นเราแนะนำซื้อนะครับ ราคาเหมาะสม สามสิบเอ็ด บาท ในเชิงราคาเนี่ย จริงๆ outperform set ค่อนข้างเยอะ
อืม
เพราะว่า เอ่อ หุ้น ถ้าไปดูกราฟเซ็ตนี่คืออยู่ด้านล่างเลย แล้วหุ้นหลายๆตัวในเซ็ตเนี่ย ก็อยู่ด้านล่าง CPF นี่คืออยู่
ด้านบน
โซนบนๆเลยนะครับ
ใช่แล้วก็เป็นตัวที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัว tax ด้วยไม่ได้ส่งออกไปอเมริกาอะไรต่างๆก็ธุรกิจหลักๆก็จะเป็นเวียดนามกับจีนนะครับ
ครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่อาจจะมีไว้ในเชิงของการกระจายความเสี่ยง
อืม
นะครับ เป็น เป็น safe haven ตัวหนึ่งในช่วงนี้เลยนะ ในสภาวะที่มีนโยบายผันผวนแบบนี้นะครับ ทั่วโลก ส่วน GULF นะครับ เมื่อวานก็เห็นแรงขายเข้ามาหลุด สี่สิบห้า บาทนะครับ เอ่อ ก็มีตัวเลขรายงานพอดีนะครับ แบบรายงาน ห้าสิบเก้า นะครับ ก็รายงานมาว่าคุณสารัตน์นะครับ ก็ผู้ถือหุ้นใหญ่ ขายหุ้นเนี่ย หกล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น กว่าหุ้นนะครับ ที่ราคา สี่สิบหกจุดเก้าสี่ แต่อันนี้ปกติเวลาวันรายงานกับวันขายจริงมันจะมีดีเลย์อยู่แล้ว
อืม
ก็เมื่อวานจะเป็นวันแรกที่รู้นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เขารายงานมาตอนเย็นเนี่ย เอ่อ น่าจะเป็น sentiment ลบนิดนึง แต่มูลค่าขายรวมมัน สามร้อย ล้านเองนะ เทียบกับที่เขาถือทั้งหมดเนี่ย
อืม
คือมันก็นิดเดียวนะครับ
นิดเดียว
แล้วผมว่าเขาเป็นผู้ถือหุ้นหลักอยู่แล้วแหละ เขาคงไม่
อืม
มันไม่ใช่แบบว่าขายแล้วก็เลิกทำกิจการมันไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้น
เพราะก่อนหน้านี้เขาก็มีข่าวซื้อไปเหมือนกันช่วงที่กลับมา list ใหม่ๆก็แบบมันก็คงเป็นการ
ครับ
trading นิดหน่อยๆในในพอร์ตนะครับ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นจริงๆไม่ต้องกังวลขนาดนั้นนะ แต่สั้นๆเนี่ย โดยจิตวิทยาเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นเชิงลบแล้วกันว่าผู้เจ้าของขายหุ้นอะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่ถามว่ามีนัยสำคัญไหม ผมมองว่าไม่เลยนะครับ
อืม
สัดส่วนที่เราถือก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อยู่ดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมมองเป็นโอกาสด้วยซ้ำ ถ้าราคาหุ้นปรับลงมาเนี่ย ได้ซื้อในราคา valuation ที่ถูกลงนะครับ ก็อย่างที่เรียนไปต่ำ สี่สิบห้า เนี่ย คือจังหวะที่กดกราฟเข้าไปใน watch list แล้ว แล้วหาจังหวะทยอยเก็บเพื่อเป็น
อืม
core port สำหรับหุ้นไทยได้นะครับ ตัวกำไรปี สองห้า เนี่ย เราทำ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านนะครับ ก็เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ พี อี ถ้าดูที่ราคา สี่สิบสี่จุดห้า เนี่ย ก็เป็น forward พี อี ยี่สิบห้าจุดแปด เท่านะครับ ก็ เอ่อ ตรงนี้เริ่มเข้าใกล้แถวๆ forward พี อี ยี่สิบ ต้นๆ แล้ว สำหรับตอนนี้ผมก็ว่าเป็นระดับราคาที่โอเคนะครับ ก็หาจังหวะซื้อนะครับ ยิ่งย่อนี่เป็นโอกาสที่ดี แล้วดอกเบี้ยขาลงเนี่ยก็เป็น catalyst อันหนึ่งด้วยนะครับ ที่ เอ่อ จะหนุนกราฟในระยะยาวในเชิง valuation นะครับ ก็แนะนำซื้อราคาเหมาะสม ห้าสิบห้า บาทนะครับ ที่ราคาเหมาะสมเราก็มี upside ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
นะก็เดี๋ยวเข้าสู่ paper กันนะครับ พอดี CPF ก็ได้พูดไปบ้างแล้วนะครับ ก็เป็นตัวที่เป็น top pick ของกลุ่ม food เรานะครับ เดี๋ยวไปตัวอื่นดีกว่า ก็จะมี AURA นะครับที่อัปเดตกันเมื่อวานเขาก็จะมีเปิดแผนการดำเนินธุรกิจ สาม ปีข้างหน้านะครับ หลังจากที่เราไปดูมาแล้วเนี่ยก็ถือว่ามีความชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ชอบตัว AURA มากขึ้นนะครับ ก็มีเจรจาเพิ่มของ Debt Covenant นะครับ เพิ่มจาก สอง สอง เท่ามาเป็น สองจุดห้า แล้วก็อนุมัติการเรียกว่าออกหุ้นกู้ในประมาณ ห้าพัน ล้านบาท ก็ถือว่าทำให้เขามี cash flow ที่จะมาทำธุรกิจต่อเนื่องได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการเรียกว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการหลอมทองอะไรต่างๆเนี่ยก็จะได้สัก ห้าสิบ ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ล้านบาทอันนี้อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าที่สำคัญก็คือได้คุย credit term กับร้านค้าที่เป็นคู่ค้าเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิม หนึ่ง เดือนเนี่ยเพิ่ม credit line เป็น หนึ่งจุดห้า เดือน ก็ทำให้ cash flow สภาพคล่องต่างๆ น่าจะ flow ได้ดีขึ้น อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีการขยายสาขาเป็น หนึ่งพันห้าสิบ สาขานะครับ นี่ก็นำโดยทองมาเงินไป ก็จะเป็นธุรกิจหลักที่เขาคล้ายๆจำนำทองอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นธุรกิจหลักที่เขา ทำแล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ราคาทองปรับตัวขึ้นเนี่ยทำให้ activity การเทรดทองเนี่ยมันมากขึ้น แล้วก็อย่างที่เคยเรียนไปตลอดว่า AURA เขาจะไม่ได้มีความเสี่ยงเรื่องของสต็อกนะครับว่าราคาทองผันผวนเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเขาเท่าไหร่เพราะเขาจะ hedging ปิด position ทุกวัน อันนี้ก็ทำให้ภาพรวมๆเนี่ยการที่มี activity เพิ่มขึ้นมันก็ช่วยให้เรื่องของการที่ได้รายได้ จากจากการเทรดแล้วก็รวมถึงค่ากำเนิดแรงต่างเนี่ยมันก็สูงขึ้นไปด้วย ก็มีการปรับประมาณการขึ้นนะครับสำหรับปี สองห้าสองหก แล้วก็ปรับ target price ขึ้นด้วยจาก ยี่สิบเอ้ยจาก สิบแปดจุดแปด เป็น ยี่สิบเอ็ด บาท เราก็ยังชอบ AURA ก็เป็นซื้ออยู่นะครับ อีกตัวก็จะเป็น Preview TASCO นะครับไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยกำไรคาดที่ ห้าร้อยสามสิบเก้า อันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเยอะเลย year on year แล้วก็ลบ หกเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ ก็ถ้าไม่รวมรายการพิเศษเนี่ยกำไรจากการดำเนินงานก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ ล้านนะครับ ก็บวก สามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ year on year ลบ สี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q ที่โต year on year เนี่ยก็มาจาก หลักๆเลยคือความต้องการใช้ตัวยางมะตอยในประเทศเพิ่มขึ้น ปีที่แล้วเนี่ยมีประเด็นเรื่องของ budget delay นะครับ งบประมาณของรัฐเนี่ย delay ออกไป ก็ทำให้งบประมาณออกมาไม่เยอะ แต่ปีนี้เนี่ยงบประมาณปกตินะครับ ก็ทำให้ยอดการสั่งซื้ออะไรต่างๆเนี่ยออกมาเป็นปกติก็ดีขึ้นนะครับทำให้ยอดขายเนี่ยดีขึ้น Margin ก็เลยดีขึ้นด้วยนะครับ เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์จากเดิมแค่ หกเปอร์เซ็นต์นะครับ มาจากหลักๆ ก็คือยอดขายในประเทศ เชื่อว่าไตรมาสที่สองเนี่ยมันจะ peak นะครับ จะเป็นกำไรที่ peak เลย เพราะว่าในประเทศก็ยังดีอยู่ แล้วก็ต่างประเทศเนี่ยเรียกว่ายอดขายกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นด้วยนะครับ ที่ดีขึ้นเนี่ยก็จะมีอย่างอินโดออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์ก็ทำให้ภาพรวมๆไตรมาสสองก็ยังไปต่อนะครับ แล้วก็ทั้งปีก็น่าจะเติบโตได้ดีด้วย แล้วก็เรื่องของ crude supply ที่หลายคนอาจจะกังวลการซื้อต่างๆ ตอนนี้ก็ ใช้คำว่าเข้าที่เข้าทางแล้วกัน แล้วก็ได้ยิวประมาณสัก ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ ก็ทำให้ภาพรวมๆของ Margin เอยยอดขายต่างๆที่ยังไปได้ดีเนี่ยก็ทำให้เรายังชอบ TASCO อยู่ ก็ยังแนะนำซื้อนะครับ เป้าหมายราคา ยี่สิบจุดหก นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราจะมี วันนี้นะครับจะมีหุ้นใหม่เข้าตลาดนะครับ คือชื่อว่าบริษัทบางกอก Asset Intergroup นะครับจำกัดมหาชนก็จะชื่อย่อ BKA นะครับ ก็จะทำธุรกิจเป็นบ้านแต่งนะครับ แล้วก็บ้านแต่งหมายถึงอะไร หมายถึงว่าเขาจะเป็นคล้ายๆกับ decorator ปรับปรุงบ้านที่เป็นมือสองก่อนที่จะขายนะครับ ปรับปรุงบ้านให้พร้อมขายมากขึ้น ที่ปรึกษาทางการเงินก็จะเป็นบริษัท Advisory Plus จำกัดนะครับ หุ้น ไอ พี โอ ทั้งหมด หกสิบ ล้านหุ้น หลัง ไอ พี โอ จะเป็น สองร้อยสิบ ล้านหุ้นนะครับ ราคา ไอ พี โอ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด บาท พาร์ที่ ห้าสิบ สตางค์ ก็เริ่มเทรดวันนี้นะครับใน เอ็ม เอ ไอ นะครับ กลุ่ม Property Conmat นะครับ ก็ปีที่แล้วเนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่ กำไรเพิ่มขึ้นเยอะเลยเป็น สามสิบเจ็ด ล้านนะครับ แล้วก็เราเชื่อว่า ด้วยความที่กลุ่มอสังหาเนี่ยมันอาจจะเป็นธุรกิจที่ช่วงนี้อาจจะดูซบเซากันไปหน่อย แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นลักษณะของการปรับปรุงบ้านนะครับสำหรับที่จะพร้อมขายเนี่ยธุรกิจหลักเขาจะเป็นนั้นเลยประมาณสัก มากกว่าสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือไม่ได้มีความเสี่ยงในการที่จะเป็นเจ้าของในการที่จะมาซื้ออะไรต่างๆ แต่เขาจะเป็นผู้ที่ถูกรับจ้างในการตกแต่งบ้านนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ที่มามี margin ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็ที่ผ่านมาก็แสดงให้เห็นถึงว่าปีที่แล้วช่วงที่มือบ้านมือหนึ่งเนี่ยอาจจะขายไม่ดีกลายเป็นว่าบ้านมือสองเนี่ยน่าจะเป็นตลาดที่ เติบโตได้อย่างยังค่อนข้างโอเคอยู่ แล้วก็มี ธุรกิจที่เติบโตขึ้นสำหรับเขาด้วยนะครับ ถ้าเทียบเป็น พี อี เนี่ยราคา ไอ พี โอ พี เขาจะอยู่ประมาณสัก สิบ เท่าเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ เพราะว่าถ้าในกลุ่มเดียวกันเนี่ย พี ใน เอ็ม เอ ไอ จะอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า เท่า ก็ถือว่าเป็นเป็น ไอ พี โอ ที่ราคาไม่ได้แพงมาก เชื่อว่ายังพอมี upside นะครับ วันนี้เทรดวันแรกก็ถ้ามีกำไรก็อาจจะ เรียกว่ามีโอกาสที่จะขายทำกำไรได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่ที่เข้ามาวันนี้ BKA นะครับ